สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะไป Urban Study Lab ที่คลองบางเชือกหนังชุมชนบุญบำเพ็ญ จะเป็นยังไงไปดูกัน
จรัญ13
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นทางเข้า เห็นได้ว่าชุมชนนี้อยู่ติดกับคลอง คนในชุมชนยังใช้เรือในการเดินทางอยู่ค่ะ ในตอนเช้าเรามีอยู่ 2 กิจกรรม คือขนมไทยและลูกชุบ จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
แล้วข้อดีเลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาเขามี
อันนี้เรียกว่าใบเตยด่างหรือใบเตยลาย
กล้องให้นะคะ เอาใหม่นะคะอันนี้คือแบบที่ถูกต้องน้องเบล
ขายขนมสิ
อันนี้คือ forceps
forceps จิ๋วนะคะ
รูปใบไม้
ไม่สวยอ๋อพิมพ์ลายจะได้เป็นใบไม้ป่ะ
อ๋อ
จริงเหรอเลิศเลยเลิศมันก็เลิศเกินซองใช้ forceps ปะเนี่ย
อ๋อหนูใช้ได้ทั้งชีวิตแล้ว
ตรงไหนดี
หนูเลือกสีได้เหรอ
เป็นสีเขียวเหนียวซับเออเอาเหนียวซับทั้งคู่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่หนูช่วยกันทำเหนียวซับนะคะ
อยากรู้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่
โดยเราสองคนเนี่ยก็จะมาปั้นลูกชุบกันนะคะ โดยคุณลุงก็จะสอนการปั้นลูกชุบเป็นรูปผลไม้ต่างๆ แล้วก็สามารถปั้นรูปได้ตามใจชอบอีกด้วย พอพวกเราปั้นเสร็จแล้วก็จะมาลงสีกัน จากนั้นก็จะนำลูกชุบไปเคลือบด้วยเจลาติน 3-4 รอบ แล้วก็นำมาแพ็คใส่ตะกร้าน่ารักน่ารักได้อีกด้วย
น่ารักกันทุกคนเลยนะนี่
จานสุดท้ายชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สามแล้วของวันนี้นะคะไปแล้วนะทุกคน จัดไป
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าจุ๋มนะคะ
จากที่ได้ไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อปขนมไทยและได้สัมภาษณ์ป้าจุ๋มถึงมุมมองในชุมชนว่าณปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ป้าจุ๋มได้เล่าถึงประวัติชุมชนในสมัยก่อนว่า แต่ก่อนชุมชนแถวนี้ก็เป็นชุมชนที่ทำนาแล้วก็เปลี่ยนมาทำสวน คนในชุมชนก็รู้จักกันหมด จากนั้นคุณครูประยุทธ์ก็ต้องการให้อนุรักษ์ชุมชนนี้ไว้จึงตั้งเป็นชุมชนพูนบำเพ็ญ และด้วยความที่ในสมัยก่อนการสัญจรในชุมชนก็เดินทางด้วยเรือกัน เวลามีพระมาบิณฑบาตก็ใช้เรือ แต่ในปัจจุบันก็ไม่มีให้เห็นแล้ว เปลี่ยนมาเป็นเรือของนักท่องเที่ยวแทน ในความรู้สึกของป้าจุ๋มไม่ว่าเราจะมีอะไรใหม่ ๆเข้ามา แต่ก็ยังอยากให้อนุรักษ์สิ่งเก่าๆไว้บ้างว่าคนในสมัยก่อนทำอะไรเป็นยังไง
พอเที่ยงปุ๊บก็ต้องเกิดการเติมพลังนะคะ เพราะว่ากองทัพเนี่ยก็ต้องเดินด้วยท้อง ที่นี่นะคะก็จะมีร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านน้ำค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากมีดนตรีสดด้วยค่ะ
ในช่วงบ่ายนะคะ พวกเราแบ่งกันไปทำผ้ามัดย้อมกับเรซิน ในส่วนผ้ามัดย้อมจะมีให้มัดย้อมกับทุบย้อม ผ้ามัดย้อมทำได้โดยการใช้ยางมัดและย้อมผ้าทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง จากนั้นนำไปซักและตากให้แห้ง
ส่วนอีกอันนะคะ คือผ้าทุบย้อม โดยใช้ค้อนทุบใบไม้ ลงบนผ้าให้ได้ลวดลายที่ต้องการ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
พวกเราสี่คนได้ไปนั่งทำกิจกรรมกิฟต์และพวงกุญแจเรซินด้วยกัน และนี่คือระหว่างรอการอบเรซินของพวกเรานะคะ ที่นี่มีดอกไม้แห้งหลากหลายสีสันและของตกแต่งน่ารักน่ารักให้เราเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ สามารถใช้จินตนาการของพวกเราได้อย่างเต็มที่ และสำหรับใครที่สนใจอยากมาลองทำเรซินสวยๆแบบนี้ ที่นี่ราคาน่ารักจับต้องได้ ใช้เวลาทำไม่นาน แม่ค้าให้คำแนะนำดี รับรองว่าจะได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ
หลังจากที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วพวกเราก็มาถ่ายรูปเช็คอินที่บ้านสวนโบนัส ที่บ้านสวนโบนัสจะมีร้านอาหารที่ถ่ายรูปโฮมสเตย์ให้จองพัก มีเรือให้เช่าเดินทาง และในสวนด้านหลังนะคะ ก็จะมีสวนกล้วยไม้ให้ได้เข้าชมถ่ายรูปและซื้อของฝากค่ะ
นี่จะเริ่มใกล้ใกล้จะหมดกลิ่นแล้ว
อ๋อแต่ว่ายังหอมอยู่
พอบ่ายๆ เออพอบ่ายๆกลิ่นก็จะไม่ค่อยมีจะหายไป
อืม
ต่อพอเช้าก็หอมใหม่
น่าสนใจ
เนี่ยมัน
หอมจริงเลย
ฝักเดียวกันขวดเดียวกัน
ค่ะ
เนี่ยไอ้ตัวนั้นสีดำใช่ไหม กลิ่นก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าพูดถึงมีกลิ่นก็กลิ่นเดียว
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
แทบจะไม่มีเลยอันนู้นนะมันยังบานน้อย ไอ้เกสรยังไม่กระจาย และอันนี้มันบานหมดแล้วอะ
สวยนะ
สวยไหมลองเซลฟี่อ่ะลอง ไม่หลอกก็ลองเซลฟี่ดูอย่าหัวเราะ
พวกหนูไปเซลฟี่มาแล้วอยู่ข้างใน
เหรอ เออนั่นเนี่ย
<laughs> สวยมาก
สวย
อันนี้ก็จะเป็นการนวดนะคะ นวดโดยคุณป้าในชุมชนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรัตนประโชติภูลบำเพ็ญประธานชุมชนภูลบำเพ็ญเด็กๆก็จะเรียกลุงกบลุงกบนะหรือบางคนก็จะเรียกครูกบเพราะว่าอดีตก็เป็นข้าราชการครู ของกรุงเทพมหานครนะครับ
คุณลุงกบได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าทำเลที่ตั้งของชุมชนคือพื้นที่สีเขียวเพราะสมัยก่อนที่ตรงนี้เป็นย่านเกษตรกรรม ปัจจุบันก็ยังคงอนุรักษ์ไว้เปิดรับนักท่องเที่ยว โดยการพัฒนาชุมชนจะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการชุมชนใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นในการเปิดทำกิจกรรม คุณลุงอยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้เพราะที่ไทยมีแผ่นดินดีอาหารดีแสงแดดที่ดีไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
บำเพ็ญนะคะ วันนี้มีโชว์นะคะ วันนี้นะคะเป็น special ของวันที่ 20 วันเดียวนะ เป็นโชว์นางรำนะคะ พร้อมดนตรีสดนะ เป็นโชว์นางรำพร้อมดนตรีสดนะคะ พี่คะนี่ไม่ใช่ละครลิงนะคะ
อะไรอ่ะ
I see the I see. Oh my god, hello.
ก็ไปทำเขาเอง สวัสดีค่ะ
เกิดการ Urban Study Lab
ของจริงค่ะอาจารย์ หนูกำลังเดิน
เดินนะคะ
ค่ะ
ชุมชนในกรุงเทพมหานครนะคะ
จริงค่ะคลองบางเชือกหนังแวะเซลฟี่สักหนึ่งกลุ่มค่ะไป
นี่นะคะ ปิดคลิปก่อนนะคะเพื่อจะถ่ายรูปนะคะ ทุกคนในคลาสอะจะกำลังดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่า
ต้องดูถึง behind the scene นะคะ จะได้เจอ
ถูกทุกคนทายมานะคะ ฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าลง TikTok Hard Bus จะมาแชร์ของเราหรือเปล่านะคะ เธอมากับฝนพระพิรุณมอเกษตร
จะได้
เหมือนจะได้ ถ้าเกิดมันไม่พอก็ให้ชาไปเล่นคูณสอง
ใช่
สองสามต่อมาค่ะเป็นการทำผ้ามัดย้อมโดยใช้ยางมัด และย้อมผ้าทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นนำไปซักและตากให้แห้งค่ะ
ส่วนอีกอันคือผ้ามัด